นี่นะคะ เอาลงไปเลยจ้ะ แถมนะคะ เอาน้ำลงไปอีก อืม หมดกันเลยแม่ นี่ดูนะคะ คุณจะเห็นว่าไอ้ที่ครูใส่ไปเนี่ยมันเป็น ภาชนะแก้วทรงใส นะคะ ภาชนะแก้วทรงใสนะคะ ซึ่งคุณไม่เห็นแป้งนะคะ ที่มีขี้ฝุ่นนะคะลอยเคว้งละเลงออกมาเลยนะคะ คุณเห็นไหม เห็นไหมคะ diamond ว้าวนะคะ ประสิทธิภาพการกันน้ำเป็นเลิศนะคะ นี่ นี่ ดูนะคะ ยิ่งเหงื่อแตกยิ่งหน้าใส ยิ่งเหงื่อแตกยิ่งหน้าใสนะคะ ยิ่งเหงื่อแตกยิ่งหน้าใส again พี่ เมื่อกี้กูว่ามันเยอะสุดแล้วนะคะ <laughs> เดี๋ยวมาเติมอีกเหยือกหนึ่งใครดูไม่ทันกอไปกอมานะคะ ปกปิดบางใสนะคะ คุณสามารถทานะคะ ใช้เป็นแบบแป้งอย่างเดียวโดยไม่ลงรองพื้นได้ไหมแม่ได้ค่ะ แต่ในกรณีคุณรองพื้นหนามากเราอยากได้อารมณ์แบบว่า อุ๊ย หลอกตาชาวบ้านว่าหน้าแบบเหมือนไม่ได้ลงรองพื้นหนักนะคะ ใช้ diamond ว้าวนะคะ ปิดนะคะ ตัวบนแทนแป้งฝุ่นนะคะ ถ้าเกิดคุณต้องการอารมณ์เบาๆ ให้ใช้แปรงเหมือนที่คุณสิดาใช้ แต่ถ้าคุณต้องการอารมณ์หนักๆ ใช้แป้งพับกดๆได้ในกรณีคนที่ต้องการปกปิดนะคะ ปกปิดใช้แป้งใช้แอขอโทษค่ะ ใช้พับนะคะ กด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 ได้นะคะ เสร็จแล้วคุณต้องการความแบบเกาะหน้าแบบมหาปลัยแห่งการเกาะหน้า สิบสอง ชั่วโมงยังอยู่นะคะ เอาน้ำเย็นราดนะคะ อีกรอบหนึ่งเป็นอันเสร็จพิธีนะคะ เลิศมากค่ะ diamond ว้าวนี่ นี่นะคะทำกี่ครั้งนะคะ เนื้อแป้งก็ไม่มีหล่นลงไปเลยนะคะ ตอนนี้เนื้อแป้ง <laughs> เนื้อแป้งไม่เป็นไรค่ะ ตอนนี้ก็ปงเปียกหมดแล้วนะคะ <laughs> นะคะ ดูหน้านะคะ เห็นไหมคะว่าน้ำเกาะหน้าอยู่ขอบคุณค่ะ นะคะ นี่คือประสิทธิภาพของ diamond ว้าวนะคะ เดี๋ยวครูจะนะคะซับให้ดูว่า เมื่อเราซับไปนะคะ สีของแป้งนะคะ ไม่ติดนะคะ สีของแป้งไม่ติดเปื้อนทิชชู่ขึ้นมาเลย นี่ นี่คือที่มาของเหงื่อแตกนะคะ ยิ่งเหงื่อแตกยิ่งหน้าใส ยิ่งเหงื่อแตกยิ่งหน้าใสนะคะ หลอกตาชาวบ้านว่าหน้าดีล้างออกแล้วเหมือนเดิมนะคะ ใครที่เป็นสายหลอกตาชาวบ้านนะคะ อยากแอลใครบางคนให้รู้สึกว่าจริงๆแล้วหน้าฉันดีอะไรอย่างเงี้ยเนาะอยากไปล้างหน้าให้ใครเขาดูนะคะ ใช้ diamond ว้าวนะคะ หลอกตาชาวบ้านว่าหน้าดีล้างออกเหมือนเดิมนะคะ เพิ่มเติมคือคนอื่นเชื่อว่าหน้ามึงดีจริงนะคะอ่ะตัวนี้นะคะมีขาวชมพูนะคะ กับขาวเหลืองนะคะเบอร์ขาวทั้งนั้นแหละแม่อารมณ์ประมาณว่าถ้าเราใช้แปรงนะคะ ต่อให้ดำขนาดไหนก็ทาได้อารมณ์ประมาณแป้งฝุ่นนะคะ ถ้าเกิดคุณใช้แปรงนะ แต่ถ้าคุณใช้พับเนี่ยมันก็จะให้อารมณ์ของการปกปิดได้มากกว่าอ่ะถามช่างนิดนึงค่ะนะคะ